ทีนี้ถ้านับถือพระพุทธศาสนาแล้วล่ะ เราเอาอะไรเป็นกฎเกณฑ์ เอาอะไรเป็นข้อยุติ เพราะว่ามันก็เหมือนกับสมัยพุทธกาลที่เราบอกเข้าไปหาอาจารย์นี้ทีเข้าไปหาอาจารย์นั้นทีเข้าไปหา ถ้ายิ่งหนังสือด้วยนะวางตลาดที่เป็นธรรมะเนี่ยเต็มไปหมดเลย เราเอาอะไรเป็นข้อยุติ นั่นนะเอาอะไรเป็นเป็นข้อยุติว่าเออนี่นะ ความสมควรอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ พันถ้าไม่เรียนเนติปกรณ์เลยนับว่ายากมากๆยากมากจริงๆเว้นไว้แต่คนนั้นมีบุญจริงๆจับประเด็นเก่งมากๆเลยนะ แต่ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยหมดสิทธิ์ เอ่อที่ที่กล่าวอย่างนี้เพราะว่าทุกคนเนี่ยนะไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองผิด อันนี้นี่คือความจริงชั้นพื้นฐานทุกคนจะไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองเป็น เป็นผู้ผิดทุกคนไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็น ผู้แพ้นะเหมือนกับกีฬาเนี่ยที่แข่งกันนะทั้งคู่เนี่ยลงสนามเนี่ยคิดไหมว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายฝ่ายแพ้ยังไงฉันแพ้แน่นอนเนี่ยนะไม่มีใครคิดต้องคิดว่าจะต้องชนะให้ได้การศึกษาพระธรรมคำสอนก็เหมือนกันทุกคนก็คิดว่าตัวเองนี่ใกล้นิพพาน เนี่ยนะจะไม่คิดว่าตัวเองห่างพระนิพพานไม่คิดว่าตัวเองปฏิบัติผิดทุกคนก็จะคิดว่าตัวเองนั้นปฏิบัติถูกอย่างของเรานั่งฟังธรรมเรามีคิดไหมว่าเราผิดเราก็ไม่คิดว่าเราผิด แต่ทีนี้ไอ้ความถูกความผิดนี่เอาอะไรเป็นข้อยุติ เนี่ยเนี่ยเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเอาอะไรเป็นข้อยุติเพราะฉะนั้นเนติปกรณ์เนี่ยนะเป็นคัมภีร์ที่ หาข้อบอกข้อยุติเอาไว้เลย เพราะว่าปัญหาเนี่ยท่านรู้อยู่แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นยิ่งยิ่งสมัยก่อนหน้านี้สมัยที่ไม่มีหนังสือด้วยยิ่งจำเป็นมาก นะท่านจึงเลยบอกหลักการว่าถ้าพระพุทธเจ้าเทศนะพระองค์เทศหกอย่าง คือแสดงอัสสาทะอาทีนวะนิสรณะผลอุบายอนัตต นะอันนี้คือวิถ้าพระพุทธเจ้าแสดงนะแสดงอยู่ในหกอย่างนี่แหละ ทีนี้ถ้าพระพุทธเจ้าแสดงหกอย่างคำแสดงหกอย่างมีข้ออ่ะนะคำแต่ละคำก็เรียกว่าบท บทนั้นก็มีเป็นบทที่เป็นคำถามกับบทที่เป็น คำตอบเป็นปุจฉาวิสัชนา คำปุจฉาวิสัชนาทั้งหมดเนี่ยต้องสมควรกันต้องเข้ากันได้นี่ความสมควรเข้ากันได้ ทั้งคำถามทั้งคำตอบนั้นอ่ะ ถามตอบเรื่องอะไร ก็ถามตอบเรื่องอัสสาทะอาทีนวะนิสรณะผลอุบายอนัต และที่สำคัญนะจะต้องไม่ขัดแย้งกันเอง นะที่ไม่ขัดแย้งกันเองทีนี้ความไม่ขัดแย้งกันเนี่ยเอาอะไรเป็นข้อยุติล่ะท่านจึงเรียงยุติหาระตามมา ว่า เอาอัตกับเอาพยัญชนะเป็น เป็นข้อยุติ ทีนี้ถ้าอัฏฐะล่ะ อัฏฐะก็ท่านบอกว่า ให้จัดลงในพระสูตรแสดงในพระวินัยใส่ไว้ใน ธรรมดา จัดลงในสูตรคือ อริยสัจเนี่ยนะอันนี้เป็นข้อยุติเลยนะเข้าตามสูตรเราไหมที่เรียกว่าใครพูดธรรมะพูดธรรมะบอกเข้าตามสูตรเราไหมถ้าเข้าตามสูตร คืออริยสัจใช้ได้ก่อนนะข้อแรกข้อสอง แสดงไว้ที่ไหนแสดงไว้ใน วินัยเนี่ยนะอย่างกรณีที่ ผู้การธงชัยสนทนากับคุณทรงพลเนี่ยนะ อันนั้นแหละหาข้อยุติได้ที่บอกว่าปฏิบัติอะไรบอก กำลังสมาทานสุจริตสามอยู่เนี่ยนะตื่นเช้ามาสมาทานสุจริตสาม แสดงว่าลงในวินัยได้วินัยไหน วินัยคือกำจัดราคะกำจัดโทสะและกำจัดโมหะเพราะฉะนั้นคนที่สมาทานที่ปฏิบัติเพื่อกำจัดทุจริตสาม คือคนที่ปฏิบัติเพื่อสมาทานสุจริตสามขณะที่สมาทานสุจริตสามก็แสดงว่าต้องการกำจัด ทุจริตสามอะไรหนอเป็นสมุฏฐานให้เกิดทุจริตสาม ทำไมนะความชั่วทางกายจึงมีความชั่วทางวาจาจึงมีความชั่วทางใจจึงมีบอกว่าราคะโทสะโมหะแลเป็นเหตุให้ความชั่วทางกายความชั่วทางวาจาความคิดชั่วทางใจเนี่ยเกิดขึ้นอันนะก็เพราะราคะโทสะและ โมหะ ทีนี้ที่จะ กำจัดราคะโทสะและโมหะนั้นได้ทำอย่างไรในเบื้องต้นก็สมาทานก่อน สมาทานที่จะ ประพฤติสุจริตเพราะการสมาทานประพฤติสุจริตเนี่ยถือว่าเป็นเบื้องต้นแห่งการปฏิบัติเนี่ยนะ เบื้องต้นแห่งการปฏิบัติอยู่ที่ไหนอยู่ที่ศีลศีลก็คืออะไรก็คือความสุจริตทั้งสามประการศีลนี้กำจัด โทสะ ตัวศีลตรงๆเลยนะกำจัดโทสะ กายสุจริตวจีสุจริตเนี่ยมุ่งกำจัดโทสะ เอาถามว่าในขณะที่เราสมาทานกายสุจริตวจีสุจริตอยู่นี่ มันกำจัดโทสะได้ยังไง ไม่ได้มุ่งกำจัดโทสะตรงนั้นเลยหรอก แต่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยจะเป็นเหตุแห่ง โทสะต่อไป เช่นถ้าเรา ด่าคนสักคนหนึ่งด้วยความสะใจเลยนะ เรากลับบ้านกินอิ่มนอนหลับสบายเลยใช่ไหมถ้ามีจริยธรรมหน่อยนะมีศีลดีมีธรรมะงามหน่อยเนี่ยถ้าทำตัวเป็นอย่างนั้นน่ะถามว่าคืนนั้นนอนหลับไหม ไม่หลับแน่มีโยมคนหนึ่งที่เคร่งครัดในการปฏิบัติธรรมพอสมควร เข้าไปพูดให้คนอื่นไม่สบายใจอ่ะนะไอ้คนพูดนั่นแหละไปนอนไม่สบายใจกว่าคนนั้นอีก นะนะ ไอ้ตอนที่พูดให้เขาไม่สบายใจก็นับว่าไม่สบายใจพอสมควร หลังจากนั้นทั้งคืนเนี่ยเจริญอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะตัวเองมัวแต่ไม่สบายใจนะนะไปเดือดร้อนใจกับสิ่งที่ที่ทำมาเพราะฉะนั้นคำพูดใดที่เป็นไปเพื่อความเดือดร้อนใจในภายหลังคำพูดนั้นไม่ใช่ศีล พฤติกรรมใดที่เป็นไปเพื่อความเดือดร้อนใจในภายหลังสิ่งนั้นไม่ใช่ศีลฉะนั้นการปฏิบัติศีลก็คือการประพฤติเพื่อไม่ให้มีความลำบากกายลำบากใจโดยเฉพาะไม่เดือดร้อนใจในภายหลังอันนั้นแหละเป็นเป็นศีลมันข้อปฏิบัติเนี่ยนะถ้าเราจะหาข้อยุติง่ายๆสิ่งที่ปฏิบัติอยู่เพื่อกำจัดราคะกำจัดโทสะกำจัดโมหะไหมอันนี้เป็น ข้อยุติเนี่ยนะเป็นข้อยุติที่เรียกว่าแสดงในวินัย ทีนี้ถ้ากำจัดราคะโทสะโมหะจุดประสงค์คืออะไร เอาธรรมดามาวัดดู เอาธรรมดาคืออะไร ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยนะ เพราะว่าปฏิจจสมุปบาทเนี่ยถือว่าเป็นข้อปฏิบัติที่ เป็นไปเพื่อสำรอกอวิชชาอ่ะนะโดยเฉพาะการปฏิบัติเริ่มตั้งแต่สุจริตสามนะสุจริตสามที่บริบูรณ์ย่อมยังอะไรให้บริบูรณ์ ย่อมยังสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์สติปัฏฐานสี่ที่บริบูรณ์ย่อมยัง โพชฌงค์เจ็ดให้บริบูรณ์โพชฌงค์เจ็ดที่บริบูรณ์ย่อมยัง วิชาและวิมุตติให้บริบูรณ์อันวิชาและวิมุตติที่บริบูรณ์นั่นแหละเป็นตัวสำรอกอวิชชาเป็นตัวที่เข้าไปวิราคะอวิชชาถ้าอวิชชาดับอะไรดับ สังขารดับถ้าสังขารดับ วิญญาณก็ดับถ้าวิญญาณดับนามรูปก็ดับถ้านามรูปดับสลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานภพชาติชรามรณะโสกะปริเทวทุกขโทมนัสและอุปายาสก็ดับ อันความดับไปแห่งวัฏทุกข์ก็จะมีด้วยอาการอย่างนี้อันนี้ถือว่าเป็นข้อยุติธรรมดาธรรมดาอันพยัญชนะเนี่ยนะจะใช้พยัญชนะมากมายหลากหลายหรือย่อๆสั้นๆก็ได้แต่จุดประสงค์ คืออันนี้อันนี้เป็นเป็นข้อยุติเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าแสดงโดยเฉพาะแสดงอริยสัจเนี่ยนะ ใช้คำพูดที่ไม่มีประมาณเรียกว่าบทไม่มีประมาณอักขระเป็นต้น ไม่มีประมาณเพื่อจะประกาศให้รู้ว่านี้ทุกนี้สมุทัยนี้นิโรธนี้มรรคการรู้อริยสัจนั้นน่ะ เพื่ออะไรก็เพื่อกำจัด ราคะโทสะและ โมหะ ผู้ที่กำจัดราคะโทสะโมหะได้เด็ดขาดคือผู้ที่ ทำลายวัฏฏะได้โดยประการทั้งปวงเนี่ยนะเพราะทำลายศีรษะคือต้นเหตุแห่งวัฏฏะได้โดยเด็ดขาด เพราะการศึกษาพระธรรมเนี่ยจะต้องมีที่ยุติหรือมีข้อยุติถ้าไม่มีข้อยุตินะ ศึกษาไปศึกษามาก็เฝือ